แบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันวันนี้พี่เอกพามาชมบ้านที่เอกสร้างเสร็จแล้วเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกหลังเล็กๆนะครับก็มีแค่หนึ่งห้องนอนนะฮะเดี๋ยวพี่เอกจะพาไปชมนะครับว่าเป็นยังไงตามมาเลยครับ ดูในรอบนอกก่อนนะบ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับแต่ว่าก็แอบมีการยกใต้ถุนนิดนึงเพราะว่าเราอยากให้มันดูโปร่งๆแล้วมันดูเด่นขึ้นมาแล้วตรงเนี้ยรอบรอบรอบน่ะจะเป็นสวนเนาะเราก็ป้องกันพวกสัตว์เลื้อยคลานหรือพวกอะไรเงี้ยเราก็เลยยกขึ้นมานะครับเพื่อให้ข้างล่างมันโปร่งขึ้นนะฮะทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าข้างล่างมันจะมีในพวกพวกงูพวกอะไรเพราะว่านี้เราคุยกันแล้วว่าในส่วนนี้เราสามารถจะฉีดยาฆ่าแมลงนะครับก็ฉีดยากำจัดปลวกเพื่อกำจัดพวกสัตว์เลื้อยคลานได้นะครับตัวโครงสร้างของบ้านเนี่ยทั้งหมดก็เป็นคอนกรีตแล้วก็ผสมกับเหล็กนะครับจริงๆตัวโครงสร้างเมนเลยเนี่ยเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับในส่วนที่เป็นพื้นนะครับก็เป็นวางแผ่นพื้นคอนกรีตเทนะครับ ส่วนผนังก็เป็นผนังก่ออิฐนะครับก็ก่ออิฐแล้วก็ฉาบปูนนะฮะตัวโครงสร้างเสาก็เป็นเสาเหล็ก นะครับหลังคาเป็นเมทัลชีตนะครับก็มีฉนวนฉนวน พี ยู นะครับหนาหนึ่งนิ้วนะฮะนี่ตรงบริเวณบ้านที่เป็นระเบียงเนี่ยตรงรอบนอกเนี่ยพี่เอกดีไซน์ว่า จะเป็นระเบียงที่ใช้ร่วมกันได้แล้วตรงนี้ เอาจริงเดี๋ยวจะเป็นพวก ทำพวกเป็นตะข่ายแล้วเดินออกมาปุ๊บให้มันเก๋ๆนิดนึงนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยถ้ามาอยู่แล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยเราจะกั้นเป็นตะข่าย เป็นเหมือน เหล็กดัดนะครับ ก็อาจจะเปิดได้ใน เวลาที่เรามาอยู่ตรงนี้เราก็เปิดเพื่อเทคมุมมองให้เห็นเห็นสวนข้างหน้าแล้วก็ ต้นไม้รอบๆที่เราจะทำ ในอนาคตเนาะอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ไฮไลท์ของบ้านเนาะพี่เอกก็ตั้งใจว่าเนี่ยตรงเนี้ย เราจะมาลงมานั่งอย่างนี้ นะครับแล้วก็ชุดเนี้ยเราจะเว้นไว้ประมาณสัก หกถึงแปดเมตรนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันมีตลิ่ง มีตลิ่งอยู่แล้วก็มีน้ำอยู่ชุดนี้จะเป็นชุดที่เราทำปาร์ตี้กันนะครับเอาไว้เป็นแบบพอมีปาร์ตี้มีอะไรกันก็จัดกันตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวอนาคตข้างๆเนี่ยจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็น เป็นพี่น้องกันนะครับมาอยู่ก็เป็นอันนี้เป็นโลกของคุณลูกนะครับเป็นของคุณลูกที่มาอยู่ในช่วงที่เราจะมาดูแลสวนเนาะแล้วเดี๋ยวพอมาอยู่สักพักหนึ่งก็จะเริ่มสร้างอีกหลังหนึ่งเพื่อให้ มันฟังก์ชันการใช้งานมันครบถ้วนสมบูรณ์ฉะนั้นพื้นที่ ที่เราใช้งานตรงนี้จะเป็นถือว่าใช้งานเป็นหลักในอนาคตตรงนี้ ด้านนี้ครับจะปลูกต้นไม้นะครับเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยมันได้ร่มเงาคู่กับบ้านนะครับ นะฮะตัวนอร์ดิกเนี่ย คำนึงถึงในเรื่องของ ตำแหน่งที่ฝนมันจะสาดอะไรต่างๆเนี่ยพี่เอกก็ ดูเอาไว้ด้วยนะฮะ ทีนี้เราขึ้นมาในบ้านกันนะครับ ทีละจุดเนาะหน้าบ้านนี่พี่เอกก็ปูกระเบื้องเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกเนาะก็ปูกระเบื้องลายไม้เพื่อให้มัน ส่วนหนึ่งมันดูแบบเป็นมินิมอลด้วยนะครับดูแบบ สะอาดสะอาดสบายตานะครับเข้ามาในบ้านเนี่ยขออนุญาตเพราะว่า อันนี้เราทำเสร็จแล้ว นะครับ โอกาส test ไปพร้อมกันเลยนะ อันนี้เป็นหน้าต่างบานสูงเลยเนาะ อ่า เรา test ไฟไปเลยนะครับ จริงๆพี่เอก test ไปรอบหนึ่งแล้วแหละ ก็ถือโอกาสมา เปิดหน้าต่างเพื่อให้ ลมมันเข้านิดนึงนะครับ ตัวนี้ตัวหน้าต่างทุกบานพี่เอกทำเป็นมุ้งลวด แล้วก็ใช้ระบบเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ ก็จะง่ายดีกว่าที่เป็นพวก เป็นตัวล็อกเป็นพลาสติกเล็กๆล็อกบิดปิดนะครับ ตัวนี้ถ้ามุมนี้เนี่ยพี่เอกตั้งใจว่า เวลาเราอยู่ในบ้านหลังนี้เรามองปุ๊บเราเห็นต้นไม้เขียวๆเห็นสวนยางเห็นน้ำ ถ้าช่วงน้ำหลากจะได้ยินเสียงน้ำเลยเนาะ นะครับ ประตูหน้าต่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นอลูมิเนียม เพราะว่ามันเป็นบ้านสวนเราดูแลง่ายนะครับ ตัวพื้นตัวนี้เป็นพื้น เอส พี ซี นะครับ เดี๋ยวพี่เอก insert ไฟล์ภาพที่เป็น ตอนปูให้ให้ดูนะฮะ ก็ได้ลักษณะความเป็นธรรมชาติ แต่ว่ามันไม่เป็นไม้ มันก็ดูแลง่ายนะครับ หนึ่งในอนาคตมันจะมีปัญหาเรื่องปลวกเรื่องอะไรนี้เราไม่ต้องกังวลเพราะมันอยู่ในสวนเนาะ ตอนนี้ในส่วนของบันไดเนี่ย ก็ทำเป็นโครงบันไดเหล็กซะนะครับ แล้วก็ทาสีขาวเพื่อให้มันดู สว่างสว่างดู มินิมอลมูจินิดนึงนะครับ แล้วก็ตัว ตัวแม่บันไดนี่ก็เป็นแม่บันไดไม้นะครับ เป็นไม้ ไม้ยางประสานนะครับ แล้วก็ทายูริเทนนะครับ เพื่อให้มันมีความคงทน นะตัวด้านใต้นี้พี่เอกก็ยิงด้วยสกรูไปเลย โชว์หัวน็อตนะครับ คือก็มีความเป็น loft นิดๆนะครับ ก็ texture พวกนี้เราก็ เน้นเอาไว้เพื่อให้มันดูแบบผสมผสานกันนะครับ มีในเรื่องนี้ด้วย ตัวไม้ตัวนี้ก็คือไม่ได้เคลือบมันนะ คือไม่ได้ทำให้เป็นเงาให้เป็นกึ่งเงากึ่งด้าน เพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ย คือมันจะได้ไม่ลื่นนะฮะนะครับ ตัวนี้เราก็แน่นหนาแข็งแรง ตัวนี้เราขับเข้ามาดูตรงข้างล่าง ตรงบริเวณเนี้ย ตรงนี้ พี่เอกทำเป็นประตูเอาไว้ ตอนแรกเป็นหน้าต่างเนาะ แต่สุดท้ายเราทำเป็นประตูเพราะว่าเดี๋ยวโซนเนี้ยเราจะเดิน เดินต่อเนื่องจะเป็นสะพานไปบ้านอีกหลังหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นเวลาเราขึ้นบ้านหลังหนึ่งเราไม่ต้องลงบ้าน เราก็เดินข้ามสะพานมาได้เลย นี่ออกแบบไปแล้ว เดี๋ยวนำเสนอให้ทางท่านเจ้าของก็สร้างต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ของบ้านก็ใส่ตัวกันดูดเอาไว้ให้เรียบร้อยเนาะ แล้วตัว main ไฟก็มาจากข้างล่างนะครับ ตัวพื้น เอส พี ซี เนี่ยก็บางทีเวลาปูมันยากนิดนึงก็ เก็บด้วยบัวนิดนึงนะครับ ช่วยให้บ้านมันดูเรียบร้อยขึ้น นะฮะ ตัว ประตูตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ ตัวนี้เป็นประตู เป็นสวนต่างประเทศก็ทำสีแบบกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ แล้วก็ข้างในนี้ก็เป็นห้องโล่งๆเนาะ เอาไว้เวลาเราตั้งเตียงนอนเราก็มอง มองไปทางนี้นะครับ เวลามองไปทางนี้มันก็จะรู้สึกโปร่งๆเนาะหัวเตียงอยู่ทางนี้นะครับแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าตรงนี้มันเป็นธรรมชาติแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนาะ เราปลูกต้นไม้ เราปลูกต้นไม้ตรงเนี้ยตรงแถวๆเนี้ยแล้วตรงนี้ถ้าเราทำเปียกทำตะข่ายปุ๊บเราเดินเราไปได้ มันก็จะรู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันต่อเนื่องกันทั้งหมดเนาะแล้วมันก็ไม่อึดอัด นะครับ อ่า ตัวนี้ตัวนี้เป็นโครงเสาปุ๊บแล้วก็ทาสีขาวซะเพื่อให้บ้านมันดูแบบดูเนียนๆสบายตาเนอะแล้วก็แอบแอบตัดพวก ปลั๊กไฟพวก ท่อนะครับต่างๆเป็นสีดำเพื่อให้บ้านมันดูแบบว่า มีลูกเล่นนิดนึงแล้วก็ดูรอบๆหน่อยๆแอบนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตามเข้ามาดู ในส่วนที่เป็นห้องน้ำกัน นะครับ ตรงนี้เป็นโซนตอนแรกที่พี่เอกจะทำก็คือเราจะทำเป็นห้องที่ออกไปข้างนอกได้แต่ตอนนี้คือป้องกันอันตรายเนาะก็เลยปิดแล้วก็ใช้ลูกเล่นที่เป็นกระจกวงกลมเป็นช่องเปิดวงกลมตรงนี้นะครับใส่อลูมิเนียมซะเพื่อให้มันมีลูกเล่นนิดนึงนะครับดูไม่แข็งจนเกินไป นะครับ ขออนุญาตนะเปิดไฟ ไล่เปิดไฟให้หมดนะครับพี่จะได้เช็คไฟด้วยนะครับ อ่ะเข้ามาในห้องน้ำนะครับ อ่ะในห้องน้ำก็คือ ก็ไม่มีอะไรเป็นห้องน้ำปกติเราปูกระเบื้องชนฝ้าไปเลยฝ้าเนี่ยเราก็ ใช้ท้องพื้นของ พี ยู ไปเลยนะครับที่ติดกับเมทัลชีทนะครับเดี๋ยวนี้พี่เอกต้องมาไล่เก็บทำความสะอาดแล้วเพราะเห็นแล้วว่ายัง ยังไม่เรียบร้อยในบางจุดคือเรื่องทำความสะอาด นะครับเพราะว่า สองสาม วันนี้มีเรื่องของฝนของพายุเข้านะครับก็เดี๋ยวไล่เก็บทำความสะอาดจะได้ส่งงานอีกทีหนึ่ง นะก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเนาะมีชักโครกนะครับแล้วก็หน้าต่างนะครับหน้าต่างนี้ก็พยายามให้มันใหญ่ที่สุดก็เปิดแล้วเอาสูงมานิดนึงเพราะว่า ให้มันมีเรื่องความปลอดภัยนิดนึงนะครับ นี่ตัวนี้ก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเนาะ นะครับชุดนี้เราต้องเตรียมสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นยังไม่มาเนาะ นะครับก็ แยกพอแยกโซนเปียกโซนแห้งปุ๊บเราก็ต้องมีในส่วนของ รูระบายน้ำที่พื้นคือ floor drain นะครับ เรื่องความเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ นี่ภาพรวมของบ้านประมาณนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่าวิวมุมมองเขาเป็นยังไงเนาะมาขึ้นมาดูกัน อันนี้เป็นมุมมองข้างบนนะข้างบนเนี่ยก็สามารถจะทำเป็น เตียงนอนได้นะครับแล้วก็ ทำให้มันเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้นนะครับแล้วก็ ปูตัวนี้ตัวนี้เป็นกระเบื้องยางนะเป็นคนละตัวกับตัว เอส พี ซี นะครับคือเจ้าของบ้านก็ต้องการความหลากหลายแหละก็ข้างบนกระเบื้องยาง ในห้องนอนเป็นกระเบื้องลายไม้ นะครับส่วน พื้นห้องกว้างห้องโล่งทั้งหมดเลยก็เป็นกระเบื้อง เอส พี ซี นะครับเวลานี้เนาะเที่ยง นะครับเที่ยงเที่ยงครึ่งประมาณนี้ทีนี้ข้อด้อยของหลังคาเมทัลชีทก็คือถ้า เรามุงเนี่ยแล้วมีความร้อนในช่วงกลางวันเนี่ยมันจะดังเปี้ยปะเปี้ยปะนะคือมีเสียงลั่นอันนี้ก็ลองฟังดูเนี่ยก็เริ่มมีเล็กๆก็ยังถือว่าไม่เยอะถ้าเกิดใครกังวลเนาะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังว่า พิจารณาว่าอาจจะต้องไม่ใช้เมทัลชีทเนาะ ครับอันนี้วิวข้างบนก็เป็นประมาณนี้นี่คือด้านนอกเนาะเป็นวิวด้านนอกของ ของบ้านหลังนี้เลยก็คือต่อไปเนี่ยทางนี้ก็จะเป็นพวกสวนทุเรียนอันนี้ก็เป็นพวกสวนมังคุดสวนเงาะนะครับก็ มีทุเรียนแซมด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็คือ เห็นเป็นสีเขียวๆหมดก็เหลือแค่ตรงนี้ที่จะขึ้นมาเป็นสีเขียว ส่วนด้านนู้นเดี๋ยวจะเป็นพวกบ้านในอนาคตเนาะ ขออนุญาตปิด อ่ะภาพรวมของบ้านประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใครมีคำถามยังไงเนี่ยถามพี่เอกได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะ อินเสิร์ตรูปบ้านข้างนอกให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีแบบตอนที่พี่เอกออกแบบบ้านหลังนี้ให้ด้วยนะครับให้ชมกันพร้อมกันไปเลย นะฮะ